สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคนหลังข่าวนะคะเรื่องของเศรษฐกิจนะคะแน่นอนเป็นประเด็นแรกเลยนะคะที่รัฐบาลนั้นกำลังจะแก้ปัญหาอยู่แล้วก็หลายท่านคงจะได้ติดตามข่าวมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะว่ากำลังมีแผนในการออกมากระตุ้นเศรษฐกิจนายกรัฐมนตรีก็ประกาศตั้งแต่วันแรกที่เข้ารับตำแหน่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนติดตามนะคะว่าแผนนั้นจะมีอะไรบ้างซึ่งก็คงจะได้ทราบกันไปแล้วแต่แผนที่ว่านี้จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยผ่านพ้น เหตุการณ์ที่หลายคนเรียกว่าปีนี้เผาจริงจะผ่านพ้นไปได้หรือไม่วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรองนายกรัฐมนตรีซึ่งดูแลด้านเศรษฐกิจนะคะคุณ korbsak สภาวสุมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอังคณา
ค่ะก็เอาเป็นว่าวันที่ สิบสาม มกราคมที่เราพูดกันมาทั้งหมดเลยนะคะที่หารือกันมาถกกันเข้มข้นเนี่ยจะเข้าครม.แน่นอนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะรายละเอียดของเก้ากลุ่มตรงนั้นเนี่ยก็คือใช้เงิน ซึ่งเป็นงบประมาณขาดดุลกลางปีหนึ่งแสนล้านบาทถูกต้องไหมคะ
ครับ
ค่ะ
คือประเด็นมันมีอยู่ขณะนี้ที่สื่อให้ความสนใจมาก
ค่ะ
ก็คือว่าเก้ากลุ่มเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะใช้เงินเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใครได้รับประโยชน์
อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยแสนล้านพอไหม
ค่ะ
จะเป็นคำถามอยู่เสมอ
อืม
ครับประเด็นที่ที่สนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมวันวันหนึ่งก็นั่งตอบนักข่าวแต่เรื่องอย่างนี้ครับ
ค่ะตอนนี้ทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยนะคะทำงานหนักขนาดไหนคะท่านรองนายก
ครับ
เราเห็นว่า
วันละวันละประมาณสิบชั่วโมงขึ้นไปอย่าลืมนะครับว่าเราเพิ่งมาทำงานเมื่อวันจันทร์นี้เอง
เออวัน ค่ะวันที่ห้า
ครับ ครับวันนี้วันพฤหัส
ค่ะ วันที่จะบันทึกเทปวันพฤหัสค่ะ
พฤหัสครับ ก็ไม่กี่วันเอง
อืม
แต่ว่าทุกคนก็นั่งถามว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักที
ค่ะ
ครับอันนี้ผมเข้าใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเดือดร้อน
อืม
แต่ว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยผมเรียนเบื้องต้นนิดนึง
ค่ะ
ว่าตำราทุกตำราเนี่ยพูดเหมือนกัน
อืม
ว่าจะต้องทุ่มเงินอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบ
ค่ะ
ก็มีคำถามว่าอัดฉีดด้วยวิธีไหน
อืม
ถ้าหากว่าเราใช้นโยบายทางการคลังหมายความว่าเราจะเอาเงินภาษี
ค่ะ
ของพี่น้องประชาชนเนี่ยเอามาใช้เนี่ย
อืม
มันจะมีกระบวนการและขั้นตอน
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีๆฝ่ายบริหารนึกจะเอาเงินมาใช้ก็เซ็นเช็คแล้วปล่อยเงินออกมาได้เลย
อืม อืม
มันไม่ใช่
ค่ะ
มันจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการรัฐสภา
อืม
เข้าสภามีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
ค่ะ
พิจารณาวาระสองวาระสามกลับเข้ามาในสภาอีก
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปที่วุฒิสมาชิก
อืม
นะครับเนี่ยขั้นตอนต่างๆนี้ครับมันใช้เวลา บางกฎหมายบางฉบับเนี่ย สามเดือนสี่เดือน
อืม
บางฉบับก็เร็ว
อืม
สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายขณะนี้ว่าไม่ให้เกินหนึ่งเดือนหรือหกอาทิตย์
ค่ะ อืม
จะพยายามขอร้องทางท่านสมาชิกสภาผู้แทน
ค่ะ
ราษฎรทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเนี่ยให้ช่วยกันผลักดันตรงนี้ออกมา
อืม อืม
แล้วเราก็ตั้งเป้าหมายอย่างนี้ครับเราบอกว่าประชุมสภาวันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
เราอยากเอาเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
แต่ว่าเข้าไม่ได้เพราะมีเรื่องอาเซียน
ค่ะก็เลย
ซึ่งจำเป็นต้องเอาเข้าก่อน
ค่ะ
เราก็บอกเป็นวันที่ยี่สิบแปด
อืม
พอเราไปตั้งเป้าหมายไว้ที่ปลายทางว่าวันที่ยี่สิบแปดทุกอย่างต้องเสร็จนะครับ
อืม
แล้วเราพยายาม ทำย้อนหลังมา
อืม
นะครับถ้าหากว่าวันที่ยี่สิบแปดเข้าสภาได้
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ต้องเข้าครม.
อืม
มันก็จะออกมาชัดว่าต้องเข้าครม.วันที่สิบสาม
ค่ะ
พอวันที่สิบสามเข้าครม.เราก็ต้องย้อนกลับไปอีกว่าแล้วว่าเราจะต้องทำเสร็จเมื่อไหร่นะครับ
คือเรามีจุดจุดปลายทางอยู่ก็เลยต้องทำล่นมาเรื่อยๆ
เรามีจุดปลายทาง ทำรถมาเรื่อยๆก็ปรากฏว่าว่า
อ่า
เราเริ่มงานวันที่ห้าครับ
ค่ะ
มันมันทำไม่ได้มันทำยากมากขณะนี้ก็ทำกันอย่างเต็มความสามารถและยังมีความมั่นใจว่าเราจะยื่นให้สภาวันที่ยี่สิบแปดได้
อ่า อืม ค่ะ อืม
พอเราเข้าสภาวันที่ยี่สิบแปดแล้ว
ค่ะ
เราหวังว่าจะผ่าน ภายในสองวัน
มีโอกาสจะไม่ผ่านไหมฮะ
ถ้าไม่ผ่านรัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะเป็นกฎหมายสำคัญ
อืม ค่ะ
นะครับแต่มั่นใจว่าผ่าน
อืม
นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยผ่านแล้วเนี่ยเขาก็จะตั้งกรรมาธิการ ชุดวิสามัญขึ้นมามาดูในรายละเอียด
ค่ะ อืม
หวังว่าใช้เวลาสักสิบวัน
ค่ะ
ไม่อยากให้เกินสองอาทิตย์แล้วก็กลับมาใหม่แล้วก็ไปที่วุฒิ
อืม อืม
ทั้งหมดนะครับถ้าเราเก่งก็เป็นเดือนหนึ่ง
อืม
ถ้าหากว่า มันมีรายละเอียดเยอะต้องพูดคุยกันมากก็ไม่น่าจะเกินสองเดือน
ค่ะ อืม
เราก็หวังว่าช้าที่สุดเดือนหนึ่งเมษายน
หนึ่งนี่คือช้าที่สุดแล้วที่เราประเมินกันออกมา
ช้าที่สุด คือหนึ่งเมษายนเราคิดว่าเงินเนี่ยจะออกได้
ค่ะ อืม
คำถามก็มีอีก
ค่ะ
และจากมกราถึงเมษาเนี่ย
ทำยังไงใช่เพราะว่าระหว่างนี้
ทำยังไงดี ตกลงเราจะเผาผีช่วงไหน
<laughs> จะเผาจริงช่วงไหนดีเพราะว่าระหว่างนี้เนี่ย
<laughs> ครับ ค่าเผาจริงช่วงไหน
ประเด็นเรื่องเศรษฐกิจมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างตัวเลขคนที่ตกงานก็
ใช่ครับใช่ ใช่ก็จะเพิ่มขึ้นทุกวัน
มันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เพิ่มขึ้นทุกวัน
มีแผนอะไรที่รัฐบาลสามารถจะมาพยุงไว้ในช่วงนี้ได้ก่อนไหมคะ
ครับท่านนายกท่านก็กลับไปดู ท่านก็บอกเราลองเข้าไปดูซิ
ค่ะ
ว่าของที่เป็นเม็ดเงินเก่าเนี่ยแต่ไม่รู้จักเอาออกมาใช้นี่มันมีไหม
อื ม
เราไปเจอที่แบงก์กรุงไทย
ค่ะ
มีเงินฝากขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
อยู่ประมาณแสนเก้าหมื่นล้านบาท
ที่บอกว่าเป็นอปทเป็น
ใช่ครับ
ที่นายกบอกเลยนะ
คืออันนี้ ทั่วประเทศ
ค่ะ
ท้องถิ่นทั่วประเทศ
อืม
เราเข้าไปดูก็พบว่าท้องถิ่นนี้เขาบริหารจัดการดีนะครับ
อืม
เขามีวิธีการที่เรียกว่าเพื่อสร้างเสถียรภาพของการคลังท้องถิ่น
ค่ะ
ไม่ว่ามีเงินเท่าไหร่เขาเก็บเป็น reserve ไว้ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้าน
อืม
ความจริงเขาเก่งกว่ารัฐบาลนี่
ค่ะ
รัฐบาลไม่มี reserve นะครับตอนนี้แต่ละท้องถิ่นเขามี reserve เจ็ดหมื่น ล้าน
อืม
เขาก็เหลืออยู่แสนสอง
ค่ะ
เราก็เข้าไปดูว่าไอ้แสนสองเนี่ย ทำไมมันมีเหลือเยอะก็ปรากฏว่ารัฐบาลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีโอกาสนำเงินออกนี้ออกไปใช้
อืมปกติแล้ว
เก้าหมื่นหกพัน ล้านครับ
เงินเงินตรงนี้เนี่ยเอ่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเอาไปใช้ในโครงการอะไรบ้างนะ
เขามีคณะกรรมการ โอ้เขามีเยอะหมดนะครับ
อืม
ของเพื่อมาเล่ารายละเอียดจะใช้เวลาเพียงแต่ว่ามันจะมีโครงการทุกรูปแบบเนี่ยในท้องถิ่นของเขาเนี่ยแล้วก็มีการเซ็นสัญญาเตรียมพร้อมแล้ว
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าคณะกรรมการเนี่ยต้องอนุมัติก่อน
อืม
ซึ่งท่านนายกเป็นประธาน
ค่ะ
ท่านนายกก็จะรีบรีบเรียกประชุมทันทีและอนุมัติ
ค่ะ
เก้าหมื่นหกพัน ล้าน
อืม
อันนี้เงินเยอะ
ที่ค้างอยู่
ครับ
ค่ะ
ออกได้เลย
อืม
ตรงนี้ก็จะช่วย
ค่ะ
นะครับในเดือนกุมภากุมภามีนาช่วยได้เยอะ
อืม
นะครับก็จะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจขึ้นในท้องถิ่นต่างๆ
อืม
ก็จะสร้างกำลังซื้อขึ้นมาเงินก็จะหมุนเวียนอันนี้ช่วยได้
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีก
อืม
สองหมื่น กว่าล้าน
ค่ะ
ที่ยังค้างอยู่ตั้งเป็นเหลื่อมปีไว้ยังไม่รู้จะทำอะไรเราก็จะต้องไปคุยเขาว่ารีบคิดนะ
อืม ค่ะ
ว่าจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์มากที่สุด
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นมาตรการคือเป็นแนวทางที่พอจะบรรเทา
ครับ
สถานการณ์ได้ก่อนที่งบกลางปีที่เราทำแสนล้านมันจะออกมาอย่างช้าในเดือนเมษายน
ครับ ครับ ครับทีนี้มันมีมาตรการอีกหลายมาตรการที่
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน
อืม
แต่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้
ค่ะ
เช่นมาตรการในเรื่องของการท่องเที่ยว
ค่ะ
เราก็บอกว่า เวลานี้เรางบมีงบ ที่เรียกว่างบสัมมนาของข้าราชการเนี่ย
อืม
เป็นจำนวนมากซึ่งเขาจะใช้เนี่ยมักจะใช้ประมาณปลายปลายปีงบประมาณ
อืม ค่ะ
เราก็จะไปบอกเขาว่ารีบเอามาใช้ จะไปประชุมสัมมนากันที่ไหนเนี่ยไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ
อืม ก็ช่วยทำในสองสามเดือนนี้หน่อยอืม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นนโยบายส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราจะบอกไป
ค่ะ
บอกว่าในส่วนราชการทั้งหลายเนี่ยบอกว่าให้รีบทำกันตอนนี้
อืม
นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็น ในเรื่องของอสังหา
ค่ะ
อสังหานี่ไม่ต้องใช้เงิน
ค่ะ
แต่ว่าเงินที่ควรจะได้อาจจะลดน้อยลงไป
อืม
ก็คือเป็นมาตรการมาตรการทางภาษี
อืม
ซึ่งอสังหานี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
เราไม่อยากเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปี สี่สิบ
อืม
ที่เวลาเราสร้างคอนโดขึ้นมาโดยเฉพาะในกรุงเทพ มีคอนโดมี office building มีบ้านจัดสรร
ค่ะ
ร้าง ขายไม่ออก
อืม
แล้วปรากฏว่าเมื่อขายไม่ออกเนี่ยสภาพของทรัพย์สินตรงนี้ก็ก็เสื่อม
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็เงินที่กู้มาก็ไม่มีเงินไปชำระหนี้ธนาคาร
อืม
กลายเป็น เอ็น พี แอล
อืม
สิ่งที่เราอยากจะทำก็คือเราก็เข้าไปดูว่าของเหล่านี้ที่สร้างเสร็จแล้วที่เราถือว่าเป็นสินค้า
ค่ะ
เป็นสต็อกเนี่ยเราจะเคลียร์อย่างไร
อืมแสดงว่าเราเห็นแล้วว่ามันมีเหลืออยู่เยอะ
อ๋อมีครับ
ค่ะ
มีอยู่เยอะเราจะช่วยเขาเคลียร์อย่างไรก็ต้องถามว่าใครที่มีเงินไปซื้อตอนนี้
อืม อืม
ก็มีคนอยู่สองกลุ่ม
ค่ะ
มีกลุ่มแรกก็คือคนที่อยากมีบ้าน
ค่ะ
อยากมีคอนโด แต่ว่ารายได้ไม่ค่อยแน่นอน
อืม
คนพวกนี้ไม่ซื้อ
ค่ะ
ไม่มีเงินแม้กระทั่งเงินดาว เราก็บอกเราต้องช่วย
อืม
หาเงินดาวน์ให้เขา
ค่ะ
ก็คือเราก็จะมีระบบที่เรียกว่า mortgage insurance
อืม
เพื่อเฉพาะสำหรับเงินดาวน์
ค่ะ
สมมุติว่าสองล้านเงินดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ
อืม
สี่แสน
ค่ะ
เดินไปที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์บอกว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์บอกว่าพร้อมจะช่วยแต่ขอเงินก่อน สี่แสน
อืม
เราก็ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีมันก็เดินต่อไม่ได้แต่ถ้าเรามี mortgage insurance เนี่ยธนาคารอาคารสงเคราะห์บอกไม่เป็นไร ไม่ต้องมีดาว
อืม
เพราะว่า
บริษัทนั้น
ดาวนี่ บริษัทรับไป
ค่ะ
รับความเสี่ยงตรงนี้ไปเราไปผ่อนเงินดาว
ซึ่งบริษัทที่ว่านี้ต้องต้องตั้งขึ้นมาใหม่ด้วย
ต้องตั้งพร้อมที่จะตั้งแล้ว
พร้อมแล้วนี่คุยกันแล้วอืม
พร้อมอยู่แล้วครับเรียบร้อยอยู่แล้วเตรียมพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมารองรับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในส่วนของคนชุดแรก
ค่ะ
ชุดแรกก็คือชุดที่อยากมีบ้าน แต่ว่าการเงินอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าที่ควร
อืม
แต่ว่าพร้อมที่จะทำผ่อนดาวก็ได้
ค่ะ อืม
แต่ในการผ่อนดาวนี่ก็อาจจะผ่อนดาวนอกจากดอกเบี้ยอาจจะต้องเสียเพิ่มที่เรียกว่าค่าประกัน
ค่ะ
ไม่มากเท่าที่ตัวเลขไม่มาก
อืม อืม
ตรงนี้ก็จะช่วยได้
ค่ะ
เราก็ไปดูคนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้